และก็เช่นเคยนะครับ ที่เช้ามาต้องทำการซ่อมรถก่อนเป็นอันดับแรก และนี่ก็เป็นวันที่สองของการเดินทางแล้ว
ทุกคน อากาศโคตรดีเลยตอนเนี้ย วิวสวยมากแต่ไม่มีจังหวะถ่ายให้ทุกคนได้ดูเลย ที่นี่ขับรถกัน ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอ่ะโหดจัดเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ ยากเลยปะ
ยากเลยชื่อแต่ละชื่อยังจำยากเลยพี่
หนีตัวแจมบุรี อุ้ยแถวบ้านไม่มีให้ดู
การเดินทาง ทำให้เราพบสิ่งใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ อาหารใหม่ๆ นั่นล้วนแต่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราไม่มากก็น้อย
พี่จ๋า
ครับ
รถพี่เบรกไม่อยู่เหรอ
ครับผม
เบรกหลังหรือเบรกหน้า
เบรกหน้า
เบรกหน้าไม่อยู่
เออ เบรกหลังครับ
ถ้าเบรกหลังไม่อยู่พี่ก็ใช้เบรกหน้าเบรกหน้าไม่อยู่พี่ก็ใช้เบรก
ไม่ เดี๋ยวผมจะทำเหมือนรถจักรยานอ่ะ
เอาตีน
เอาตีนกระแซะกระแซะ
บางครั้งการมีเพื่อนร่วมทางที่ดี ทำให้อุปสรรคที่เราต้องข้ามผ่านกลายเป็นสิ่งที่สนุกสนานไปได้ ถ้าอย่างนั้นในชีวิตจริง บางครั้งการมีเพื่อนที่ดีก็อาจจะทำให้เราเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้อย่างไม่ยากเลยนัก จากการเดินทางใน india มาสองวัน ทำให้พบว่าที่นี่จะมีความยุ่งเหยิงของการจราจรและการสัญจรไปมาของผู้คน ที่อาจเรียกได้ว่า วุ่นวายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ แต่ในความวุ่นวายเหล่านั้น กลับพบอุบัติเหตุได้น้อยมาก ทำให้มันนึกได้ว่าในความโกลาหลที่เราเห็นนั้น มักมีรูปแบบบางอย่างที่ทำให้ทุกสิ่งสามารถดำเนินผ่านไปได้ โดยไม่สะดุดอยู่เสมอ เส้นทางวันนี้มีระยะทางโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร แต่ใน จี พี เอส กลับบอกว่าต้องใช้เวลาราวๆ เจ็ด ชั่วโมง ทำให้อดคิดมโนเรื่องสภาพเส้นทางไม่ได้ว่ามันจะโหดร้ายสักเพียงไหน หลังจากขี่ลงเขามาได้สักพักใหญ่ๆ ได้พบกับแม่น้ำใหญ่ชื่อแม่น้ำสตรุช ที่เราต้องขี่เลียบขึ้นไปตามถนน เอ็น เอช ห้า ไปจนถึงเขื่อนผลิตไฟฟ้า ชื่อคาชามวังตู และขี่เลาะแม่น้ำบิสปา บุสปาหรือบิสปาเนี่ยแหละครับ ไปบนเส้นทางที่แคบและอันตรายเพื่อต่อไปยังเมืองชังลา ที่เราจะได้เข้าพักในค่ำคืนนี้
ไอ้เหี้ยกูยังไม่อยากเที่ยวเลย โอ้โห
นี่ไงแหล่งท่องเที่ยว
มึง
ชังลา เมืองแห่งขุนเขาหิมาลัย ชังลาเป็นเมืองในหุบเขาบัสปา ซึ่งในบางครั้งอาจจะเรียกว่าหุบเขาชังลาได้ หุบเขานี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำบัสปา ที่จะไหลไปรวมกับแม่น้ำสรุตตรงเขื่อนผลิตพลังงานไฟฟ้าคาชามวังตูนั่นเอง ชังลาเป็นเมืองที่อยู่ในเขตกินนัวของรัฐหิมาจัลประเทศ ที่อยู่ใกล้กับชายแดนจีน เขตซีจ้วง หรือทิเบตนั่นเอง นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกพักที่ชังลา เพราะพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปยังชิดกุล ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่สวยและติดกับชายแดนทิเบตนั่นเอง